เพื่อนๆเคยได้ยินเทคนิคนี้ไหมคะ ถ้าใครกำลังเรียนภาษาอยู่ขวัญเชื่อว่าคงเคยได้ยิน ขวัญน่ะได้เรียนรู้เทคนิคนี้บ่อยๆ ตอนที่ขวัญย้ายมาอยู่เดนมาร์กใหม่ๆ หรือว่าย้ายไปอยู่สวีเดนเลยนี่นะคะ เขาบอกว่าถ้าคุณอยากเรียนภาษานะ อาจารย์ก็จะบอก ถ้า you อยากเรียนภาษาให้ได้เก่งๆขึ้นนะ you เปิดทีวีเลยนะ you เปิดทีวีเป็นภาษา Danish แล้ว you ก็ เปิดไปทั้งวันทั้งคืนอย่างนั้นล่ะ เปิดไปไม่ต้องตั้งใจฟัง เดี๋ยว you จะได้ภาษาเอง เพื่อนๆ ตอนนั้นขวัญไม่เข้าใจหรอกขวัญก็ทำตามแล้วมันก็ได้ผลแฮะ เพราะฉะนั้นค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆ คนไหนที่กำลังฝึกเรียนภาษาไม่ว่าเป็นเรียนภาษาอะไรเพื่อนๆ เปิดทีวีทิ้งไว้ เปิดอะไรทิ้งไว้ แล้วเดี๋ยวมันจะทำงานเอง แต่ขวัญก็ไม่รู้ตอนนั้นขวัญไม่รู้ทำงานยังไง จนเดี๋ยวนี้ค่ะ ขวัญเพิ่งมา get เพิ่งมาเข้าใจก็เลยเอามาบอกต่อ ว่าทำไมมันถึงได้ผล มันเป็นเรื่องของจิตสำนึกกับจิตใต้สำนึกค่ะเพื่อนๆ ตั้งใจฟังกันนะคะ ต่อให้ไม่เรียนภาษาขวัญเชื่อว่าสิ่งที่ขวัญกำลังจะบอกเนี่ยมีประโยชน์ เพื่อนๆค่ะ ขวัญเล่าให้ฟังว่าในชีวิตเราเนี่ยในตัวเราเนี่ยเราอ่ะมีจิตสำนึกและจิตใต้สำนึก ภาษาอังกฤษคือ conscious mind กับ subconscious mind รู้ไหมการทำงานของจิตสำนึกกับจิตใต้สำนึกทำงานไม่เหมือนกัน การทำงานของจิตสำนึกคืออะไร จิตสำนึกคือการที่เรารู้เนื้อรู้ตัวนี่แหละค่ะเพื่อนๆ เวลาเรารู้เนื้อรู้ตัวเราตื่นขึ้นมาแล้วเราคิดได้เราใช้สมองในการคิดในการวิเคราะห์ในการพิจารณาอะไรอย่างเนี้ยคือเวลาที่เรามีสติ นี่คือการทำงานของจิตสำนึก ส่วนจิตใต้สำนึก ทำแตกต่างกันเลยค่ะเพื่อนๆ จิตใต้สำนึก คือเขาทำงานตอนที่เราไม่รู้เนื้อไม่รู้ตัว จิตใต้สำนึกทำงานอะไร จิตใต้สำนึกทำงานแตกต่างกัน จิตสำนึกนะคะเพื่อนๆ กลับมาที่จิตสำนึกก่อน จิตสำนึกคิดวิเคราะห์พิจารณา คิดแล้วก็พิจารณาอะไรอย่างเนี้ยค่ะ เอออันนี้ดี อันนี้ชั่ว อันนี้ไม่ดี อันนี้อร่อย อันนี้ไม่อร่อย จิตสำนึกทำงานตรงนั้น จิตใต้สำนึกไม่คิดไม่วิเคราะห์ไม่พิจารณา เพื่อนๆฟังให้ดี จิตใต้สำนึก เก็บอย่างเดียว เพื่อนๆ จิตใต้สำนึกเก็บอย่างเดียว ไม่ได้มีการแยกแยะว่าอันนี้ไม่ดีไม่เก็บ อันนี้ดีถึงจะเก็บ อันนี้ no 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 จิตใต้สำนึกได้ยินได้เห็นได้ดูอะไร จิตใต้สำนึกไม่พิจารณาเลยว่าสิ่งนี้เราชอบหรือเราไม่ชอบ จิตใต้สำนึกเก็บอย่างเดียว เพราะฉะนั้นค่ะเพื่อนๆ การที่เราเปิดทีวีทิ้งไว้ภาษาโน่นนี่นั่นภาษาอะไรเปิดทิ้งไว้ ฟังไปเรื่อยๆ โดยที่เราไม่ได้ตั้งใจฟัง จิตใต้สำนึกเขาทำงานของเขาเก็บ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  ถ้าเป็นภาษาคอมพิวเตอร์ก็คือจิตใต้สำนึกเป็น memory เป็นฮาร์ดไดรฟ์ไม่ได้สนใจหรอกว่าคุณต้องการหรือไม่ต้องการหน้าที่ของเขาคือเก็บ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆ นี่แหละค่ะเหตุผลที่ทำไมเรียนภาษาจึงเรียนได้ดีขึ้นเมื่อคุณเปิดทิ้งไว้เปิดภาษานั้นๆทิ้งไว้คุณจะเรียนได้เร็วขึ้นเรียนได้ดีขึ้น และเพื่อนๆค่ะเมื่อเพื่อนๆเข้าใจหลักการนี้ หลายๆคนขวัญตอนอยู่เมืองไทยแม้กระทั่งตอนที่เนี่ยขวัญเห็นหลายๆคนแบบเปิดทีวีทิ้งไว้ ถ้าเปิดทีวีดูเรื่องดีๆก็ดีเหมือนที่เมืองไทยอ่ะส่วนใหญ่เปิดทีวีทิ้งไว้แล้วเป็นข่าวแล้วเป็นข่าวร้ายทั้งนั้น เพื่อนๆมันทำร้ายสุขภาพกายสุขภาพจิตสุขภาพจิต มันทำร้ายสุขภาพจิตมากๆเพราะว่าจิตใต้สำนึกเขาได้ยินได้ฟังอะไรเขาเก็บอย่างเดียวเพื่อนๆได้ยินข่าวร้ายเขาก็เก็บไว้แล้วเขาก็ ปัญหาก็คือเขาตีความว่าอะไรที่เราฟังอะไรที่เราดูโดยที่ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจอะไรก็ตามก็คิดว่าเราอยากได้ให้ชีวิตเราเป็นอย่างนั้นชีวิตเราก็จะอยู่ในเบอร์เดียวกับเขาอย่างนั้นยกตัวอย่างเช่นว่าพี่ขวัญหนูดูข่าวอุบัติเหตุชีวิตหนูไม่เห็นมีอุบัติเหตุเลย อาจจะไม่ได้มีอุบัติเหตุตอนนี้แต่ในอนาคตไม่ได้แช่งนะคะหรือจะมีชีวิต แย่ๆเรื่องราวเบอร์เดียวกับอุบัติเหตุวันนี้ เวลาเขาบอกว่าอย่าพูดเล่นไม่ว่าอย่าพูดเล่นเรื่องเงินอย่าพูดเล่นว่าโอ๊ยไม่มีตังค์หรอกโน่นนี่นั่นอย่าพูดเล่นจิตใต้สำนึกเขาไม่รู้เขาฟังเขาเก็บอย่างเดียวไม่มีเงินเดี๋ยวเขาจะทำให้ไม่มีเงิน เราพูดตอนนี้มันไม่ใช่ไม่มีเงินตอนนี้หรอกแต่ในอนาคตจะทำทุกวิถีทางให้ไม่มีเงินในหนังสือที่ขวัญอ่านนะคะมันมีหนังสือเล่มหนึ่งที่ขวัญอ่านที่เรื่องจิตใต้สำนึกอะที่ขวัญโพสต์ให้เพื่อนๆดู มันมีผู้ชายคนหนึ่งลูกไม่สบายและเขาก็พูดว่า เขาจะทำทุกวิถีทางต่อให้แลกด้วยแขนขวาเขาข้างหนึ่งแล้วลูกหายป่วยเขา ก็ยอม เพื่อนๆรู้ไหมเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นสักพักหนึ่งเขาเจออุบัติเหตุเขาประสบอุบัติเหตุแล้วแขนขวาเขาก็ขาดพอแขนขวาเขาขาด ลูกเขาก็หายเริ่มค่อยๆหายดีขึ้นแปลว่าเพื่อนๆต่อให้เราพูดเล่นพูดอะไรก็ตามแปลว่าอะไรที่เราพูดมันจะ work ในหนังสือเล่มนี้เขาบอกเลยว่า แปลว่าให้คุณระมัดระวังคำพูด การที่คุณจะบอกจิตใต้สำนึกคุณไม่จำเป็นต้องสูญเสียแขนขวาก็ได้ คุณจะพูดว่าโอ๊ยเดี๋ยวไม่เกินปีหนึ่งลูกฉันก็หายดีแล้วโดยที่ทุกคนสุขภาพดี เหตุการณ์นั้นก็จะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นนะคะเพื่อนๆหลายๆครั้งที่เราไม่รู้จักพลังอำนาจของจิตใต้สำนึกขวัญก็เมื่อก่อนไม่รู้จักแล้วเหมือนที่ขวัญบอกอ่ะขวัญเป็นคนชอบศึกษาขวัญอยากรู้ความลับชีวิต <laughs> ขวัญไม่ได้อยากรู้ความลับลุงป้าข้างบ้านไม่ได้อยากรู้เลยเพื่อนๆขวัญอยากรู้ความลับชีวิตขวัญถึงแบบเข้าหาศาสนาเข้าหาโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเนี้ยแล้วเดี๋ยวนี้ขวัญก็มาศึกษาเรื่องจิตสำนึกจิตใต้สำนึก มันโคตรดีเวอร์เลยเพื่อนๆคะหลักการนี้ ระวังดูอะไรฟังอะไรอ่านอะไรเล่น Facebook ไถอะไร TikTok ไถอะไรเพื่อนๆถ้าส่วนใหญ่มีแต่เรื่องร้ายๆเรื่องแย่ๆเรื่องเบอร์ ไม่ดีจิตใต้สำนึกเขาเก็บไว้หมดนะเพื่อนๆแล้วเขาก็มองว่านี่คือสิ่งที่คุณต้องการพอเรารู้หลักการนี้เพื่อนๆมันง่ายไหม เราอยากได้อะไรอ่ะสมมุติเรื่องง่ายๆอยากเป็นมหาเศรษฐีอยากเป็นคนรวยคุณก็ไปหาดูช่องคนรวยช่องมหาเศรษฐีไปติดตามช่องพวกนั้นไปติดตามช่องดีๆช่องอะไรอย่างเนี้ยแล้วเราไม่ได้ไปติดตามเราไม่ต้องไปดูเพื่อนเราเพราะว่าหลายคนแบบว่าพอไปดูเพื่อนตัวเองแล้วเราอิจฉาเราไม่ต้องดูคนที่เราอิจฉาเราไปดูคนที่เราไม่รู้จักอ่ะไปดูดาราฮอลลีวูดที่เราไม่รู้จักแล้วเราก็ไปติดตามอะไรอย่างเนี้ยจิตใต้สำนึกมันจะทำงานอย่างนั้นเพื่อนๆเห็นภาพไหมอ่ะ ถ้าไม่เห็นภาพของก็ขออภัยแต่ถ้า get ก็ขอบคุณมากค่ะที่ get กดไลค์ให้ด้วยนะถ้า get ขอบคุณค่ะฟ้าขวัญค่ะ